เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับเมนูแกงป่าลูกชิ้นปลากรายครับผม
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ พนมรุ้งชีทเดย์เขตปลอดอาหารคลีน อร่อยวันนี้ไปตายเอาดาบหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพนมรุ้งชีเดย์เขตปลอดอาหารคลีน
พนมรุ้งชีทเดย์ อร่อยวันนี้
ตายเอาดาบหน้าครับผม
และอยู่กับกีวี่ค่ะ
เชฟโอครับ
บิ๊กครับผม
ซึ่งจริงๆวันนี้อากาศดีมากนะเป็นวันแรกที่มีลมหนาว
อากาศดีมาก ใช
ซัด่มา วันนี้อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ วัตถุดิบของเราก็คือปลากรายนั่นเองครับอ่าจริงๆแล้วปลากรายเนี่ยมันหายากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะ
อืม ใช่คือปลากรายเนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นปลาน้ำจืดทุกคน แล้วก็หาได้ตามแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วไปหรือว่าแหล่งน้ำนิ่ง
ครับ
ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านด้วย แต่ว่าตอนนี้ปลากรายมันหายากมาก
โอ้
ทุกคนก็เลยเอาปลากรายเนี่ยมาเลี้ยงเป็นสัตว์เศรษฐกิจซะส่วนใหญ่
อืม
เพราะว่าเนื้อเขาเนี่ยก็มีเอกลักษณ์มากๆพี่โอเพราะว่าเนื้อเขาอ่ะแน่นเหนียวแล้วก็มีวิตามิน
ใช่ใช่ครับ
โปรตีน แร่ธาตุไขมันมีหมดเลย
อืม
คนก็เลยนิยมเอามาทำอาหารนะคะ อย่างเช่นที่เรารู้กันก็คือมีทั้งทอดมันแล้วก็ลูกชิ้นอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ตอนนี้เราเข้าไปเจอพี่เจ้าของฟาร์มก่อนดีกว่าครับไป
ไปเลยค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ก๊อฟนะครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ก๊อฟเป็นเจ้าของร้านอะไรช่วยแนะนำหน่อยครับ
ร้านปลากายนครสวรรค์นะคะ หน้าร้านจะชื่อว่าร้านรักเล็กๆปลากายนครสวรรค์แล้วก็จะมีเพจลอลิงร้านปอปลาปลากายนครสวรรค์ค่ะ
ร้าน
ก่อนจะไปถึงผลิตภัณฑ์การแปรรูปเนี่ยก็มาดูวิธีที่เขาหาปลากรายขึ้นมาก่อน
เป็นการจับปลากายของจังหวัดนครสวรรค์ใช่
ซึ่งก็คือบ่อข้างหลังใช่ไหม คือพี่ก๊อฟก็เอาจากหลายที่แต่ว่าที่นี่เป็นที่หลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ที่นี่ก็จะเป็นที่หลักของนครสวรรค์คือเขาจะเลี้ยงให้กับเราทุกๆปีครบกำหนดเขาก็จะจับมาให้เรา
อ๋อครับ
พอบอกปริมาณในบ่อคร่าวๆได้ไหมว่ามีน้องประมาณแบบ
ก็ปีหนึ่งเขาก็จะลงประมาณบ่อหนึ่งก็จะประมาณหนึ่งหมื่นตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งหมื่นตัว
ใช
มีจ่ ระเข้ตัวหนึ่ง บิ๊กเตรียมตัวอ่ะแน่นอนครับก่อนที่จะไปดูวิธีการแปรรูปกันนะเดี๋ยวพี่กอฟก็จะให้ลงมาดูวิธีการจับปลากรายขึ้นมาก่อนนะครับซึ่งตอนนี้วันนี้บิ๊กจะเป็นหนึ่งใน
<laughs> ใช่
ใช่มีบิ๊กกับพี่ก๊อฟสองคนที่จะลงไปใน
สมาชิกเพื่อร่วม
ฮะ
น้ำ
บิ๊กได้เขียนใบสมัครแล้ว
ไม่ใช่ มีคนเดียว
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการจับปลากรายขึ้นมาก่อนเลยนะครับไป
โอเคค่ะไปกันค่ะ
หุยอันนี้ก็คือมาอยู่กันแบบเห็นจ่าๆเลยว่าเขากำลังแบบเอาขึ้นเนาะ
ใช้คนขนาดนี้เลยครับพี่กอฟ
ใช่ เพราะว่าบ่อมันใหญ่ไงคะเราก็ต้องใช้อวนใหญ่ในการลากความจริงอะต้องใช้เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำตอนที่
เหรอครับ โอ้อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูถามวิธีการกับน้าที่เขาดูแลตรงนี้ดีกว่า
ใช่
นี่ไง
อ่า เจอแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไงเจอนะแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้าชื่ออะไรครับ
สมัครครับ
น้าสมัครนะครับน้าสมัครโอถามหน่อย
ครับ
คือเวลาลากขึ้นมาอย่างเงี้ย คือเราลากจากสุดบ่อตรงนู้นนะครับนะแล้วก็ลากมาชนฝั่งนี้แล้วก็ลากเขาขึ้นไปอย่างงี้ป่ะครับ
ครับผม ครับ ครับครับ
ใช้คนเยอะขนาดนี้ทุกครั้งเลยครับ
มันบางทีต้องเยอะกว่านี้อ่ะ
แล้วเวลาลากเนี่ยครับ มันลากตอนไหนก็ได้ป่ะครับนะเงี้ย
มันก็ต้องกลางวันนะครับ
ต้องกลางวันใช่ไหมครับ
ครับมันจะเห็นนะ
ทำไมคือเราถึงจับสองสามตัวมาก่อนไม่ได้อะ
มันจะตายครับ
ปลามันแบบมันกลัวมันตื่น
มันตื่นมันจะตื่น มันจะคุดดินไงก้นบ่อครับ
เก็บให้หมดแล้วก็เลี้ยงรอบใหม่ก็เลี้ยงไปคราวนี้ตั้งแต่เราเลี้ยงจนถึงตอนเราเก็บเกี่ยวเนี่ยครับลุงหมักมันใช้เวลานานไหมครับ
ครับ ก็เลี้ยงรอบ สิบเดือน สิบเอ็ดเดือน สองเดือน
โอ้ก็เกือบปีนะ
ปี
แล้วบ่อใหญ่บ่อเล็กเนี่ยมันทำให้ปลาตัวใหญ่ตัวเล็กต่างกันไหมครับ
ถ้าบ่อใหญ่ก็ใส่มากครับ ถ้าบ่อเล็กก็ใส่น้อยลงมา
แต่ขน แต่ขนาดปลาไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกัน
ใหญ่เท่าไหร่ก็ตามอายุของเขาใช่ไหมครับแล้วคราวนี้บ่อหนึ่งอย่างเงี้ยได้ปลาเท่าไหร่ครับลุงหมัก
ครับเพราะว่า มันกะไม่ไม่แน่นอนไง ถ้าปลามันโตมันก็ได้เยอะครับ
ครับ
ลุง
มัน
อ๋อ
หมักเมื่อกี้หนูเห็นตอนเขาลากขึ้นมามันมีติดมีตัวเล็กตัวใหญ่อย่างเงี้ยเรามีคัด
อยู่ที่ว่า เขาใส่หลายอย่างไง
คัดออกไปอีกไหม
คัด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 เขาต้องคัดคัดไซส์คัดไซส์คัดไซส์ครับ
อ๋อเราก็จะเอาแต่ไซส์ที่มันได้
ก็เอาหมดเนี่ย แต่ก็คือมันคัดไซส์ราคาคนละอย่างไง
นี่ถามนิดนึงครับอย่างเงี้ยน้ำมันเขียวๆก็เพราะว่าก็คือมันก็มีพวกสาหลงสาหร่ายตะคงตะไคร่ตามเรื่องไปใช่ไหมครับนะก็คือเลี้ยงเอาธรรมชาติไม่ได้แบบ
ครับครับ ธรรมชาติ เพราะปลากรายมันจะเลี้ยงง่ายไง มันจะไม่ค่อยตาย
อ๋อแล้วเราให้อะไรมันกินเป็นอาหารนะ
มันน้ำเสียน้ำ กับอาหารเม็ดเนี่ย
อาหารเม็ดใช่ไหมครับอาหารเม็ดก็ให้อาหารเม็ด
ครับอาหารเม็ดครับ จะกินอาหารเม็ดอย่างเดียว
ก็คือให้ตามเวลาวันหนึ่ง
เช้าเย็นอย่างเงี้ย
เช้าเย็นเช้าเย็นสลับกันอยากรู้ว่าปกติแล้วอย่างเงี้ยครับคือมันมีแบบช่วงเดือนกำหนดไว้ไหม
ครับ เป็นปลากรายมันจะมีช่วงของมันเลย ลูกปลานะ
อ๋อ
ลูกปลามันจะออกมาประมาณเดือนนี้ เราก็ไปเอามาจากเขา
คือเก็บมาเลี้ยงเกือบปีนะกว่าจะได้ออกมาเป็นปลากายตัวใหญ่ตัวเล็กแบบนี้
เป็น บางบางทีก็ปีพอดี ปกติดีมากจะเป็นปี
อ๋อ ตอนนี้เริ่มสงสัยนะครับว่าบิ๊กมาทำไม
ใช่ครับ
ครับงั้นเดี๋ยวผมฝาก
ฝากฝากเอาอันนี้ไปลงน้ำด้วยได้ป่ะ
ลูกพี่ผมไปลากปลาหน่อย
ผมใช่ไหมครับ
เอาไปบิ๊กลุยถอดเสื้อมาบิ๊กพี่โอถือให้ บิ๊กไปเจอลูกพี่เนี่ยลูกพี่คนนั้นน่ะบิ๊กล้มทั้งรอบ
มันลื่นแน่นอน
บิ๊กรีบตักแล้วเดี๋ยวมันงับนะ
กูไม่ลงมันดูยัวเยีย
แล้วระหว่างที่บิ๊กลงไปจับนะครับมาถามข้อมูล พี่ก๊อฟดีกว่าพี่ก๊อฟปกติแล้ว แต่ละไซส์เนี่ยราคาต่างกัน
ต่างกันค่ะสามขีดถึงสี่ขีดก็จะราคา
ใช่ไหมครับ
แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ แล้วแต่ราคาตลาดณตอนนั้น
อืมณตอนนั้น
แต่ถ้าต่ำไซส์ลงมากว่าสามขีด เราก็จะซื้อในราคา ห้าสิบถึงหกสิบ ก็อยู่ที่ราคาตลาดณตอนนั้น แต่ถ้าในในระดับ ห้า กิโลกรัมขึ้นไปก็จะโลละร้อยกว่า
อ๋อคือใหญ่มากสุดก็แพงสุดแบบนั้น
ใช่ ใช่ค่ะแต่ไซส์ใหญ่ๆส่วนมากเราจะไม่เอามาขูดเนื้อ
ครับ
เราจะเอาไปทำเป็นเชิงปลากราย
อ๋อเข้าใจแล้วก็คือตัวเล็กเอามาขูดเนื้อเป็นลูกชิ้นตัวใหญ่ก็เลือกไป่ทำเป็นเสิร์ฟเป็นเนื้อด้วย
ใช่ ใช ใช่
ตอนนี้เขากำลังไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่เขาคัดไซส์ตรงนู้นกันดีกว่าอ่ะบาย
แล้วก็พอคัดไซส์เราก็จะไปน็อกน้ำแข็ง
โอเค
ค่ะ
แล้วตอนนี้นะครับเรายกจากบ่อมาตอนนี้บิ๊กก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วมาดูวิธีการคัดไซส์ด้านหลัง
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นการคัดไซส์ปลานะคะ
อันนี้กันนะครับ
ก็จะมีหลายขนาด
ไม่กล้าจับตัวใหญ่อ่ะตัวเล็ก
อัน
จับแล้วเป็นไงบ้างวิ
คือจับได้ไม่ได้กลัวขนาดนั้น แต่ไม่ชอบเวลามันอย่างเงี้ย มันรู้สึกแบบ
เออแล้วเป็นไงบิ๊กลงไปจับแล้วเป็นไงบ้าง
ก็สรรพสัตว์ดีครับหมายถึงว่ามันมันเหยๆแล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ยจับมันเหยๆใช่ป่ะแต่นั้นมันเป็นร้อยตัวมันเหยๆขาเยยๆๆๆ
แล้วก็ว่ายแบบว่าย <laughs> โอเคพอเราจับได้คัดไซส์เรียบร้อยแล้วแล้วก็คราวนี้เราก็แยกขายแล้วเนาะ
ใช่ ก็คือพอคัดไซส์แยกตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะเอาขึ้นรถ
ครับ ขึ้นรถ
ขึ้นรถแล้วเราก็เอาน้ำแข็งสาดทับเพื่อเป็นการน็อก
ครับ น็อกเขา
น็อกปลาแล้วก็น็อกความสดของเขาไว้
อ๋อแล้วก็ไปขายตามตลาดตามราคาแล้ว
แล้วก็ใช่เรา
เอาละครับแล้วตอนนี้ได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับทุกข้อมูลเลยก็ให้บิ๊กไปแต่งตัวเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปขูดปลากรายกัน
เย
ซึ่งแน่นอนที่สุดถ้ามีการขูดนะครับ
้ อืม
ก็จะบอกชื่อเมนูไปเลยอ่าและเมนูพนมรุ้งชีทเดย์ของเราในวันนี้ก็คือแกงป่าลูกชิ้นปลากรายครับผ
โอเค ได้เลย เย้
ม
เราไปกินกันดีกว่า
แล้วตอนนี้อยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านการทำปลากรายนะครับแม่นกนี่เองนะครับ ทำปลากรายเนี่ยต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างช้อนใส่น้ำฟองน้ำ
กระมังใส่น้ำฟองน้ำ ช้อนมีด
ขั้นตอนแรกทำไงครับแม่
อ่าพอจับปลาขึ้นมาปุ๊บนี่พร้อมเช็ดพร้อมซับ
อ๋อโอเค
ต้องสะอาดไว้ก่อน
อ๋อกรีดไปตรงนี้
แล้วอ่ากรีดเลยค่ะคุณหมอจะทำการผ่าตัดนะคะ
อ๋อ โอ้ยโห
ต้องมาทางนี้มานี่เห็นไหม สดไหมคะนี่นะคะ
อ๋อก็คือจริงๆแล้วแล่มาทั้งหนังเลย
ดึงดึงเพราะมีดมันเอาไม่อยู่แวบ
ไอ้ตรงนี้เป็นเนื้อปลากรายที่เขาไปทำลูกชิ้นใช่ไหมครับแล้วตรงไหนเรียกว่าเชิงปลากรายคือผมชอบกินเชิงปลากรายมากเลย
ใช่ โอ้ อันนี้มันตัวเล็กนะคะถ้าเป็นเชิงปลากายมันต้องเป็นตัวใหญ่
ครับ อ๋อ
ใหญ่กว่านี้
หลังจากที่เราได้เนื้อแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่แม่เขาขูดเนื้อกันดีกว่า
ค่ะ อ่าโอเค
อ่าโอเค
ใช้ช้อนนะคะค่อยๆประณีตขูด
ครับ อ๋อก็คือขูดตั้งแต่ตรงกระดูกมาเลยอ๋อ
อ่า มันจะมีเนื้อปลาอยู่ทางนั้นแหละค่ะ
โอ้ เนื้อมันดูละเอียดเหมือนกันเนาะแต่ตัวใหญ่ๆตัวเนี้ยครับแล่ออกมาได้เนื้อไม่ไม่เยอะมากเนาะอืม
อ่ะ แม่ก็ขูดไป ลองไหม
ลองไหมคะ
ลองได้
อ่ะอ่ะมามามากดช้อนเลยค่ะแล้วก็ลากยาวเลยนะคะลูก
โอ้ยง่าย
เออ
ตอนนี้ขอแม่เขาลองแล่ดูนะก็ไม่เคยแล่ปลากรายเหมือนกันนะก๊อปแม่เขาก่อนเอาฟองน้ำมาเช็ดให้สะอาด
ทำความสะอาดค่ะ
ไงเออเป็นเชฟเราเป็นเชฟเราเป็นเชฟ
ค่อยๆนะความรู้สึกมันอยู่ที่กระดูกไหม
อุ้ยอุ้ย คือเชฟว่าพอพอเป็นปลากระพงอ่ะมันรู้สึกง่ายว่าก้างมันอยู่ตรงไหนพอพวกเนี้ยก้างมันนิ่มอ่ะมันจะรู้สึกยากนิดนึงคือปลาแต่ละตัวอย่างเงี้ยครับสรีระตรงเนี้ยมันต่างกันอ่ะถ้าเกิดเป็นปลาน้ำเค็มอ่ะตรงเนี้ยกระดูกก็จะแข็งฮะพอเรางัดกระดูกปุ๊บมันจะปาดออกได้เลยมันจะรู้สึกว่ามีดมันเลาะอยู่ตรงไหนอ่ะพอเนื้อนิ่มอ่ะมันไม่รู้สึกนะมันเหมือนขูดอะไรออกมาตลอดเวลาดูดิแล่อย่างเงี้ยอายเขาโชคดีที่เราเอาไปขูดเพราะงั้นโอเค อยู่ในครัวโดนด่าไปนานแล้วเนี่ย อ่ะครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราได้เนื้อมาเรียบร้อยแล้วมาดูขั้นตอนการนวดเพราะลูกชิ้นปลากรายมันต้องนวดให้มันเหนียวนะครับก่อนที่เอาไปแกงไม่งั้นมันก็เวลาแกงก็เหมือนเนื้อปลามันก็แตกเละเทะไปหมดคราวนี้ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับแม่ครับ
มีน้ำเปล่านะคะใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยเกลือค่ะ
จ้า จ้า โอเคแล้ว
เดี๋ยวแม่จะเริ่มลงมือแล้วนะลูก เดี๋ยวเวลาเรานวดเราก็เช็คอีกทีมีก้างไหม
โอ้ แล้วนวดนี่นวดสามโลนี่นวดจนเมื่อยอ่ะ
เอานะลูก
ใส่นะครับใส่เครื่องปรุงนะ
เดี๋ยวแม่ละลายเครื่องก่อน
โอ้ใส่เป็นน้ำอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ลูกแล้วก็นวดไปเห็นไหมเห็นไหมเริ่มเริ่มมีปฏิกิริยาความเหนียว
อืม
เออว่ะ
อ่าเป็นไง
มันจะจับตัวเป็นเป็นก้อนเดียวกัน
เออเป็นริมๆก่อนเนาะค่อยอ๋อโอเคมาเดี๋ยวผมสรุปให้ลองดูนะครับก็คือเนื้อมันเนื้อปลาเป็นริมๆเนาะพอใช้น้ำละลายกับเกลือน้ำตาลเข้าแล้วเนี่ยค่อยๆนวดจนมันเข้ากันใช่ป่ะครับมันก็จะค่อยๆเข้ากันเรื่อยริมๆมันก็จะแบบกลืนเป็นเนื้อเดียวกันนะแล้วพอเขาเจอก้างเจออะไรเงี้ยเขาจะหยิบออกระหว่าง
ใช่ จ้ะ
process นี้นะครับอันนี้นวดก็ตีคือพวกเวลาตีมันมีผลกับเนื้อเหมือนกันใช่ป่ะครับ
คือถ้าเนื้อที่มันเหนียวมันเด้งแล้วเนี่ย
อืม
เวลาตีเนี่ยมันก็จะคือแบบว่าจับก้อนเด้งขึ้นมาเลยเนี่ยแสดงว่าเนื้อปลากรายเริ่มได้ได้ที่แล้วใช่
เริ่มได้ก็คือเนื้อมันจะไม่กระเด็นกระเด็นเลยนะมันอยู่กับที่เลยอ่ะ
มันจะไม่กระเด็นออกใช่ค่ะ
อืม เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงกับเมนูของเราในวันนี้เลยนะครับก็คือแกงป่าลูกชิ้นปลากรายเนี่ยแหละนะครับผักก็มีมะเขือเปราะมะเขือพวงแล้วก็ใบมะกรูดนะครับกะเพราน้ำตาลน้ำปลาเกลือพริกถั่วฝักยาวพริกแกงป่ากระชายพริกไทยน้ำเปล่าแล้วก็นี่ที่ขาดไม่ได้เลยคือเนื้อปลากรายของเรานะครับเราจะหั่นผักเตรียมไว้ก่อนเนาะคราวนี้ก็กระมังใส่น้ำเดี๋ยวต้องใส่เกลือไปนิดนึงนะครับ
เนื้อปลากราย
ผมเดี๋ยวใส่ให้
เพื่อเวลาหั่นมะเขือเสร็จแล้วเอาไปแช่ไว้จะได้ไม่ดำครับแล้วก็หั่นมะเขือไปโอเคแล้วก็หั่นมะเขือไปนะครับใครจะหั่นครึ่งใครจะหั่นสี่ก็ได้หมดแล้วแต่ความถนัด นะครับแล้วแต่ชอบเลย แล้วก็หั่นไปโอเคถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็หั่นเป็นแบบพอดีคำอ่ะแล้วก็ตัดปลายเขาหน่อยนะครับคือการหั่นผักให้มันสมดุลนะครับกับเนื้อให้มันสมดุลกับขนาดผักอย่างเงี้ยต่อให้เป็นแกงปกติมันก็ทำให้มันดูน่ารักเรียบร้อยอ่ะอันนี้เหลือพริกนะครับซึ่งจริงเราหั่นเตรียมไว้นิดเดียวเพราะว่ามันเอาไว้โรยหน้าเนาะ โอเคก็หั่นพริกไป ไป
เสร็จแล้ว
โอเคทุกอย่างหั่นผักเรียบร้อยคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลวกปลากรายกัน
โอเค
อ่าซึ่งปลากรายเนี่ยเราต้องลวกแยกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราลวกไปแกงไปเนี่ยบางที มันก็คาวอ่าเดี๋ยวเราเริ่มก่อนนะครับจุดไฟ อึ๊บ ตั้งหม้อเข้าไปเอานี้เอาน้ำเปล่ามา
ต้มปลากายนี่เราต้องใส่น้ำเยอะไหมเชฟโอ
ไม่เยอะครับคือเวลาเราลวกอะไรหรือต้มอะไรครับก็ให้ของมันปริมาณเดียวกับน้ำครับการลวกอะไรก็ตามเราใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ
พอดี
เพื่ออะไรคะ
คือจริงๆเวลาลวกผักหรือลวกของเวลาใส่เกลือเนี่ยเขาก็เชื่อว่าเกลือมันเข้าไปช่วยฆ่าเชื้อช่วยกระชับโอเคอ้าวรอน้ำเดือดครับวิธีการทำขึ้นรูปปลากายเนี่ยบางคนเขาจะ
ล้าง
ตักเป็นช้อนลงมาหยอดบางคนก็จะปั้นเป็นลูกรักบี้เอาไปหยอดก็ได้แล้วแต่สไตล์ของเราก็จะทำเหมือนเราทำลูกชิ้นคือใส่ถุงมือ
แล้วของเราอ่ะ
หยิบขึ้นมาแล้วก็บีบมาแล้วก็ตัดตับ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 ลงไปเราหยิบเขาขึ้นมาให้มันอยู่ในอุ้งมือนิดนึง
อ๋อ อ๋อ
เหมือนการบีบลูกชิ้นอ่ะอย่าให้มันอย่าให้มันใหญ่เกินไป
ครับผม
เนาะพยายามเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้เขี่ยเขี่ยเขาให้มันเรียบแล้วก็บีบเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหม
อุ้ย
โอเคครับน้ำเดือดเรียบร้อยช้อนที่ใส่เนี่ยจุ่มเข้ามาในหม้อนิดนึง อ่ะโอเคแล้วเมื่อกี้เราบีบแล้วก็ตบไป เห็นไหม เอออ่ะอ่ะเอออย่างนั้นนะครับ
แต่มันจิ้มตูดนะ
ใช่ใช่ เออต้องประคองใช่เป็นอย่างนั้นแหละครับอย่างนั้นแหละมาละมาละ
อืม
เอาปิดฝาหน่อยอึ๊บ โอเค โอเคครับแล้วตอนนี้มันก็ได้แล้วมั้ยคือเวลาเราสังเกตนะครับน้ำเดือดพล่านเขาลอยต้องให้ลอยสักแป๊บหนึ่งนะไม่ใช่โอ้โหลอยปุ๊บกูคว้าปั๊บ
ลอยปุ๊บลอย
นะบางทีตรงกลางมันก็ยังดิบอยู่แต่ถ้าเกิดเอาไปแกงต่อไม่เป็นไรแต่ถ้าเก็บไม่ได้
อ่า
นึกออกไหม อันนี้เราก็ลอยสักพักหนึ่งแล้วเนาะโอเคอ่าเราก็ ช้อนเขาขึ้นมา เด้งมากๆนะครับเด้งมากๆ
โอ้
อ่าครับแล้วเราก็ได้ลูกชิ้นแล้วนะ ผักทุกอย่างเรามีแล้วนะครับลูกชิ้นเป็นกะละมังเลย
ยังไงต่อเชฟโบ
คราวนี้เราจะมาแกงกันแล้วนะครับซึ่งจริงแกงป่าก็ง่ายมากเลยนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเราเริ่มติดเตาก่อนอันแรกเลยเนาะเราก็ใส่น้ำลงไปอย่างที่บอกว่าแกงก็อย่าเพิ่งรีบใส่น้ำเยอะนะครับเพราะเดี๋ยวน้ำมันก็จะออกมาจากผักจากอะไรอีก
ครับ
อันนี้
สอง
พี่แกงเชฟโอไปตำมาครับ
ใช่ครับซื้อสำเร็จมาครับ เวลาเราแกงจริงๆเนี่ยครับให้มันมีเนื้อพริกให้มันมีอะไรหน่อยมันจะ ดูน่ากินมากกว่าใส่เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลากรายลงไปเลยเราใส่ปลากรายตอนนี้เลย โอ้อย่างเงี้ยพอน้ำดูน้ำไม่ balance แล้วเราค่อยเติมเห็นไหม
ตอนนี้ไม่ใช่น้ำไม่
เราก็เติม
balance แล้วกระทะเริ่มไม่ balance แล้วเชฟโบ
โอเคคราวนี้พอเราใส่ปลากรายเรียบร้อยนะครับรอให้มันเดือดเราจะใส่ผักที่เราต้องการให้มันสุกเข้าไปก่อนคืออะไรครับบิ๊ก
ที่สุกเข้าไปก่อนนะครับมะเขือมะเขือ
ถูกต้องครับ
เออคิดเหมือนกูแท็กเพื่อน
จริงๆมีสองอย่างที่ใส่ไปก่อนเองเพราะเราต้องการให้มันสุกมะเขือกับถั่วล่ะนะครับ
ถั่วเหรอถั่วถั่วสุกยากครับเจ้าโอ
เฮ้ยแต่มันดูอันนี้มันดูสุกง่ายนะ
สดๆจนกินได้เลย
เออเอาไปเอาไปไปตามนี้แหละไม่ต้องถามเยอะ แกงป่าต้องเค็มนำนะครับหวานหวานไม่ค่อยมีแต่เราใส่เพื่อให้มันกลมนิดนึง เกลือ น้ำปลาใส่แค่นิดเดียวก่อนไม่ได้เค็มหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวผักมันจะดูดไปเยอะมากนึกออกไหม เราปรุงให้มันแบบได้ได้เขาเรียกว่าได้โครงมันนิดนึง อ่าพอได้โครงนี้น้ำก็จะกลับมาเดือดใหม่
ครับ
อ่าเห็นน้ำเดือดแล้วนะครับแล้วก็ใส่ไปเลยเนาะ ใส่มะเขือลงไป
อุ้ย
ต่อไปใส่ถั่วนะครับ เนาะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะเนาะ ตอนนี้เราก็รอให้ผักมันดูสุกนิดนึงซึ่งตอนนี้ก็เริ่มนิ่มๆลงหน่อยหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะใส่ที่เหลือทั้งหมดเลยอันนี้ใส่มะเขือพวงลงไป
ครับ อันนี้ไม่เห็นเป็นพวงเลยเจ้าโบ
ครับผมผมแกะมาแล้วครับคุณบิ๊ก พริกไทยอ่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว
เคยกินมะเขือแพ้เปล่า
อย่างที่บอกว่าหยิบใส่ลงไปอย่างนี้ โอเคอ่ะเราใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาแล้ว
ตอนนี้ให้เดือดอีกทีนึงจะใส่ใบมะกรูดก่อนนะครับเพราะใบกะเพราต้องปิดไฟก่อน คือเวลาพวกนี้ครับมันจะช่วยดับกลิ่นที่เราไม่ชอบกันไงกลิ่นปลาเห็นไหมที่เรารู้สึกว่ามันคาวเห็นไหมว่า
โอ้ย
น้ำมันก็ยังมีน้ำอยู่เยอะๆนะแล้วดูที่สำคัญคือน้ำเนี่ยต้องลักษณะ
มันจะคลุกคลักคลุกคลักแล้วครับจะบอก
คลักๆแบบนี้ไม่เอาใส่เหนียวๆ
อ่า
ตอนนี้ทุกอย่างได้แล้วเราจะใส่ที่เหลือทั้งหมดเลย
ครับผม
นะครับกระชาย แล้วก็พริก
เฮ้ย
ว้าว
แล้วก็
ทำเป็นเล่นไป
กะเพรา
ดูดีมีระดับ
แล้วดับไฟได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมกับแกงป่าลูกชิ้นปลากรายของเราอ่า
หิวข้าวแล้ว
และข้าวที่เราใช้ในวันนี้นะครับเป็นพนมรุ้งข้าวขาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าวขาวที่มีส่วนผสมของข้าวหักใหญ่และข้าวหักกลางจากกระบวนการขัดสีทำให้ได้ข้าวขาวที่เมื่อหุงสุกแล้วขึ้นหม้อรสสัมผัสร่วนเป็นเมล็ดเหมาะสำหรับปรุงเป็นข้าวผัดข้าวราดหน้าหรือข้าวราดแกงครับผม ว้า และเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูแกงป่าลูกชิ้นปลากรายครับผม มาทำรายการนี้นะนี่ก็แกงป่าแรกในชีวิตเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงงั้นเดี๋ยวเราลองชิมกันเลยนะครับโอเค เป็นไงครับ
คือรู้สึกว่าแตกต่างด้วยเนื้อปลากรายด้วย
ใช่
คือถ้าสมมติว่าไปซื้อตามตลาดอะไรเงี้ยวิรู้สึกว่ามันจะไม่เหนียวหนึบเท่าอันเนี้ย
ครับ อืม
อันเนี้ย texture มีความเด้งมันอร่อยมากค่ะและยิ่งกินกับข้าวนะคะข้าวเนี่ยไม่แฉะเลยจริงๆมีความเป็นเม็ดๆพอกินเข้าไปแล้วมันแบบ รู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดีมีความเหนียวกับความแบบร่วนของข้าวอ่ะ
อืม คือจริงๆแล้วก็บอกลูกชิ้นปลากรายเนี่ยครับเด้งมากๆนะครับ แล้วก็เหนียวด้วยคือครบถ้วนสมบูรณ์กับความเป็นลูกชิ้นปลากรายทุกประการเลย
อืม เติมอีกนิดนึงค่ะเรื่องของรสชาติของน้ำแกงด้วยไม่รู้สึกว่าอันนี้แกงป่าแรกจริงปะเนี่ย
ครับ จริง
นี่อร่อยมันทำมาหลายปีเลยอ่ะ
แกงป่าแรกจริง
เออมันเข้มข้นทุกคนแล้วก็มีความของกลิ่นสมุนไพร
อืม
ครับผม
เยอะมากๆนะคะ
อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะเป็นครั้งแรกของเชฟใช่ไหมคะ
แล้ว เชฟเองทำ
สุดยอดเลย
แกงเนี่ยทุกอย่างมันเข้าด้วยกัน
กินต่อ
เพราะว่ารสชาติของข้างนอกเนี่ยมันเหมือนจะเผ็ดหน่อยข้นหน่อย แต่พอกินเข้าไปถึงตรงกลางของลูกชิ้นปลากรายเนี่ยมันจะมีความเป็น
อร่อยนะคะ
character ของปลากรายอยู่ดีแต่มีรู้สึกว่ามันเข้ากันมากๆ และยิ่งมากินกินคู่กับข้าวที่เป็นเม็ดเนี่ยกินกินคู่กับแกงได้อย่างเงี้ยเวลาราดน้ำลงไปอย่างเงี้ยครับน้ำมันจะไม่แฉะลงไปในข้าว เพราะว่าข้าวเป็นเม็ดร่วนๆรู้สึกว่าโอเคเอ่อข้าวกินคู่กับแกงเนี่ยเข้ากันมากๆครับผม
ใช่เพราะงั้นจริงๆแล้วการทำแกงป่าครับก็แล้วแต่ชอบเนาะบางคนชอบน้ำน้อยชอบน้ำเยอะก็ตามสะดวกเลยคือสำหรับเชฟเองเชฟคิดว่าแกงใสๆที่มีเนื้อพริกที่มันมีเฟลกพริกหน่อยมันดู มีรสชาติมีคุณภาพมากกว่าพอทานกับข้าวพนมรุ้งข้าวขาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมล็ดจะร่วนนะครับเหมาะมากๆกับการกินกับข้าวราดแกงแบบนี้ครับ
และเช่นเคยนะคะพนมรุ้งก็ขอเป็นสื่อกลางนะคะให้กับพ่อบ้านแม่บ้านและคนที่รักในการทำอาหารค่ะให้ได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารกับเชฟมืออาชีพแค่ดูรายการของเราเท่านั้นค่ะและข้าวพนมรุ้ง
เชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ
ทุกครัวมั่นใจ และอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะให้กับเพจของเราค่ะคือพนมรุ้งไรซ์นั่นเอง
ครับผม
อี พี ต่อไปจะพาไปทำอาหารที่ไหนอีกนะครับจะมีเมนูหรือแหล่งวัตถุดิบที่ไหนน่าสนใจอีกติดตามที่ช่องได้เลยนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับผม
ส่วนวันนี้เราก็กินกันไป
กินต่อ
ยังไงขออนุญาตไปทานก่อนนะครับรู้สึกว่าวันนี้ข้าวกับอาหารเข้ากันมากๆครับผม
กินต่อกินต่อ
ข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ